สวัสดีครับ วันนี้เราจะเมนบอร์ดของ BIOSTAR มาซ่อมกันให้ดูนะครับ อาการของเขาเสียแบบไหนนะครับ ซึ่งเรามองคร่าวๆนี่เป็นเมนบอร์ด BIOSTAR นะครับ เป็นเมนบอร์ดขุดเหมืองนะครับ ก็คือมี สิบสอง ช่องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เออ สิบสองอะ เขียนนับอะ ทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค อาการอาการเสียที่เขาแจ้งมานะครับ ว่ามันเป็นอาการที่เปิดไม่ติดนะครับ เราที่เราก็เราก็ได้ทำการเช็คคร่าวๆไประดับนึงนะครับ คือ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมีจุดที่เราจะต้องซ่อมอะไรนะครับ โอเค เราก็จะมาเวลาเราเช็ค เวลาเบื้องต้นเวลาเราซ่อมเมนบอร์ดนะครับ เราจะใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็จะวัดที่หม้อแปลงเป็นอันดับแรกนะครับ มีหม้อแปลงกี่ตัวนะครับ เราจะจิ้มจิ้มจิ้มที่หม้อแปลงก่อนนะครับ ว่ามันมีหม้อแปลงช็อตหรือเปล่านะครับ เราจะได้รู้ว่ามันช็อตระดับไหนนะครับ ถ้ามันมีหม้อแปลงช็อตเนี่ยแสดงว่ามันมีอะไรที่ช็อตค่อนข้างเยอะนะครับทำให้หม้อแปลงมันลงกาวได้ โอเค เราก็จะมาวัดที่หม้อแปลงนะครับ หัวมันอยู่ด้านท้ายนะครับ เราก็เริ่มกลับด้านนะครับ เราก็มิเตอร์เทียบกาวนะครับ ก็คือหาเอาลบไปไว้ที่กาวก็คือหา capacitor ที่มีขั้วลบนะครับ โอเค เราก็จะมาจิ้มไอ้ที่มันเป็นนูนๆแบบนี้นะครับ นูนๆแบบนี้ ก็เนี่ยเป็นขานี่คือเป็นขาไอ้ตรงเนี้ยเป็นขาหม้อแปลงนะครับ เป็นขาหม้อแปลงที่เป็นขาใหญ่ เราก็จะมาวัดที่หม้อแปลงเลยนะครับอ่าโอเค เราจะมาจิ้มที่หม้อแปลง มันก็จะมีหม้อแปลงที่ตรงนี้สองหม้อแปลงนะครับ เราก็จะมาวัดที่หม้อแปลงก่อน ก็เริ่มที่หม้อแปลงด้านนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีช็อตหรือเปล่านะครับ มิเตอร์น่าจะเห็นอยู่นะครับ โอเค โอเคนะครับ หม้อแปลงตัวที่หนึ่งไม่ช็อตนะครับ หม้อแปลงตัวที่สองก็ไม่ช็อตนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงของชุดพวก จี พี ยู นะครับ อ่า วัดเราเหมือนจะลงกาวใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้ามันลงกาวแบบนี้ถ้าให้ดีเงี้ยมันลงกาวใช่ไหมครับ เราต้องถอด ซี พี ยู ออกนะครับ เพื่อบางครั้งเนี่ยถ้ามันมี ซี พี ยู เนี่ย มันจะวัดแล้วโอห์มติดต่ำมากนะครับ มันจะเหมือนช็อตแต่มันไม่ได้ช็อตนะครับ เราต้องเอา G เอา ซี พี ยู ออกก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ โอเค อ่า แล้วเรามาวัดจุดที่มันช็อตอยู่นะครับ ว่ามันยังช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกัน
ร้านนี้ของมีอะไรนะเดี๋ยวผมจำได้
อ่า เห็นไหมครับ ไม่ช็อตแล้วครับ จุดที่มันไม่ช็อตแล้วฮะ รอบๆ ซี พี ยู ไม่ช็อตแล้วครับ ไม่ช็อต ไม่ช็อต ต่อไปก็จะเป็นหม้อแปลงของเหลืออีกสองหม้อแปลงก็คือหม้อแปลงด้านนี้นะครับ หม้อหนึ่งตัวและอีกสองตัวแล้วเหลืออีกสองหม้อแปลงนะครับ โอเค หม้อแปลงด้านนี้ก็ อ่า อันนี้ช็อตนะครับ ช็อต ความจริงก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเนี่ยเราได้วัดคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าสองหม้อแปลงนี้ช็อต เราแค่มาทวนให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เราดูเฉยๆหรือว่าคนที่ติดตามเรานะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ช็อต ช็อตยันหม้อแปลงนะครับ โอเค ถ้ามันช็อตยันหม้อแปลงเราก็มาเช็คที่ด้านหม้อแปลงด้านนี้เลยนะครับ ก็คือด้านชุดที่มันช็อตก็คือสองหม้อแปลงนี้เนาะ โอเค มันก็จะมี capacitor สิบหก โวลต์นะครับ capacitor สิบหก โวลต์ อ่า แล้วก็คร่อมที่คาปาตัวตัวที่ C filter นะครับ ก็คือคร่อมไปเลย อ่า เห็นไหมครับ คือมันช็อตตั้งแต่ C นะครับ ช็อตตั้งแต่ C เลย เห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิด C แบบนี้ช็อตแสดงว่า capacitor ตัวใหญ่ก็ช็อตนะครับ สิบหก โวลต์ เราก็มาคร่อมที่ตัวนี้เลย อ่า เห็นไหมครับ ไม่เหลือแล้วครับ แสดงว่าชุดไฟ สิบสอง โวลต์ ก็คือเป็น capa สิบหก โวลต์ นะครับ ผมคือช็อตนะครับ เราก็ต้องมาหาสาเหตุนะครับ ว่ามันเสียตรงไหน มันช็อตตรงไหนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราแค่ให้ดูไว้ก่อนนะครับ ว่าวัดตรงนี้ช็อตนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดเคลียร์แล้วเนี่ยมันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะไปเริ่มกันนะครับ ว่า เราต้องไปวัดกันนะครับ ว่ามันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค อ้าว ชุดนี้ก็ช็อตนะครับนี่หม้อแปลงนี้ก็ช็อต หม้อแปลง อ้าว ช็อตสองหม้อแปลงเลย สามหม้อแปลงก็คือหม้อแปลงด้านนี้นะครับ น่าจะเป็นลายเดียวกันนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นลายเดียวกัน เพราะว่าหม้อแปลงตัวนี้ช็อตด้วยนะครับ ชุดนี้ช็อตด้วย เนี่ยชุดนี้ครับ ซึ่งไม่มี ซี พี ยู เราต้องไม่ช็อตนะครับ นะครับ ช็อต โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปลองซ่อมกันนะครับ เดี๋ยวเราซ่อมเสร็จยังไงเราก็มาถ่ายปิดคลิปให้ทีแล้วค่อยมาสรุปอีกทีนะครับ ว่าเราซ่อมอะไรไปบ้าง โอเค เราก็ไปซ่อมกันเลย อ่าเราก็เจอสาเหตุตัวที่เสียแล้วนะครับ ก็คือ MOSFET ตัวนี้นะครับ คือ MOSFET ตัวนี้เลย ก็เป็น MOSFET ที่ไปเลี้ยง จี พี ยู เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เราวัดตรงนี้มันช็อตถูกต้องไหมครับ ก็คือมันเป็นลายวงจรเดียวกันนะครับ คือ สิบสอง โวลต์ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ มันถึงกันนั่นเอง มันเวลาเราวัดตรงนู้นเนี่ยมันก็เลยช็อตนะครับ แต่ที่เราวัดเราไล่วงจรมาเนี่ย ที่เราบอกว่ามีหนึ่งหม้อแปลงคือหม้อแปลงนี้ใช่ไหมครับที่ช็อตเราพอเรามารื้อมันจะมี sink ครอบอีกทีตะกี้เราไม่ได้รื้อ sink นะครับ ตอนนี้เรารื้อ sink แล้ว ก็คือมันจะมีอีกหนึ่งตัวที่ช็อตเลยนะครับ ก็คือตัว ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาหา MOSFET เปลี่ยนอีกทีแล้วเรามาทำการ test อีกทีนะครับ ก็คือ FET ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาลองใส่ FET ตัว ของชุด จี พี ยู นะครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปหา FET มาใส่กันนะครับ แล้วมันก็มี R ตรงนี้นะครับ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มที่มันไหม้อีกหนึ่งตัวนะครับ เราได้ถอดออกไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องหามาใส่สองตัวนะครับ ก็คือ FET ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ที่มันมีเสียก็มีเสียสองจุดนะครับ คือสองจุดนี้เลย คือ MOSFET ตัวหนึ่ง FET ตัว เอ้ย FET ตัวหนึ่ง R ตัวหนึ่งนะครับ R ที่มันขาดและมันไหม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วเราก็จะมาสรุปถ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราขอไปหาอะไหล่เปลี่ยนก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเราก็เปลี่ยนเฟสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คืออันนี้ตัวเฟสที่มันช็อตนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่มันช็อตเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้ test นะครับ เรามาถ่าย โอเคนะครับ ตัวนี้ตัวที่มันช็อตนะครับ อันนี้ยังเป็นตัว sink ระบายความร้อนเรายังไม่ได้แปะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวว่าเผื่อมันไหม้อีกนะครับ จะได้ไม่ต้องถอดออก โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดลายวงจรที่มันช็อตนะครับ ว่ามันหายช็อตหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเฟสที่เปลี่ยนไปนะครับ เมนบอร์ดมันก็จะรู้สึกว่าจะออกบวมๆนิดๆ น่าจะเกิดจากความร้อนตอนที่มันช็อตนั่นเองนะครับ อันนี้คือเฟสที่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว ค่า หนึ่งร้อย โอห์มเราก็หาใส่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัดวงจรให้ดูนะครับ ว่ามันหายช็อตหรือยังนะครับผม วงจรตัวนี้ที่เราเคยได้วัดไปแล้วมันช็อตนะครับ ที่เราคร่อมลายไป โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเทียบลายมิเตอร์นะครับ ว่ามันหายหรือเปล่า ถ้ามันหายเดี๋ยวเราจะมาต่อ test กันนะครับ ว่ามันเปิดติดหรือเปล่านะครับ โอเค อ่า ตอนนี้มันไม่ช็อตแล้วนะครับ มิเตอร์เทียบกาวเห็นไหมครับ ไม่ช็อตแล้ว เช็คก่อนนะครับในเป็นขากราว อ่า ด้านนี้เป็นขากาวนะครับ โอเค มาด้านขวาไม่กาวนะครับ โอเค ที่เหลือก็เสร็จแล้วต่อไปก็อยู่ในขั้นตอนการ test แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ test กันให้ดูนะครับ ว่ามันเปิดติดหรือเปล่าเนาะ การ test เราก็ต้องใส่ ซี พี ยู ก่อนเลย ไม่ใส่ ซี พี ยู มันเปิดไม่ติดนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ test กันว่ามันจะติดขึ้นภาพหรือเปล่า ห้าแปดหกหกนะครับ เป็น ไอ ซี เบอร์ เก้าห้าแปดหกหก นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เราก็น่าจะจบไปนะครับ ก็คือเราไม่น่ารอดนะครับ คือมันช็อตที่เฟสเลยนะครับ ก็ใส่ไปแล้วควันลุกเลยนะครับ ก็คือ โดยรวมแล้วก็คือไม่รอดนั่นเองนะครับ ก็น่าจะต้อง รออะไรอีกทีนึงแต่ดูแล้วก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ น่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากแต่เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าเขาโอเค เราก็จะทำการออเดอร์อะไรตัวนี้มานะครับ คลิปของตัว BIOSTAR ตัวนี้ก็น่าจะมาได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้เห็นคลิปจบนะครับ เพราะว่าเรามีอะไรไม่ครบนะครับ ก็โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์บ้าง ไม่มีประโยชน์บ้างนะ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ